วันนี้เราพามาเที่ยวท่าเรือประมงอ่าวศิลานะ ในตลาดจะขาย อาหารทะเลนะเต็มเลยเดี๋ยวเราจะไปเดินชมดู โอ้ตอนนี้ เราเข้ามาภายในตลาดแล้วนะ ก็มีร้านกินกันนะอาหารการกิน ดูครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวดูนะว่ามีอะไรบ้างนะโอ้โหนี่ของสดๆเลยนะ โอ้ปั๊บนี่เจอปลาแซลมอนกันเลยไม่น่าเชื่อก็มีหอยด้วย นี่เราเจอแล้วปลาโอ้โหเพียบเลยหอยลายมือเสือกุ้งด้วยโอ้น่าซื้ออะไรไปกินวะ โอ้ปูนี่ก็น่ากินนะ
2 โล 600 2 โล
โอ้โหปูม้า
ลดให้
โอ้เขามีนึ่งด้วยนะ นี่ หมึกสาย จริงนี่
อันนี้ไข่ทุกตัวนะแต่นี่ไข่ทุกวันนะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดโอเค ใช่ โอเคอันนี้ก็ของแห้งเนาะ โอ้นี่หมึกนี่หมึกใหญ่นะ น่าไปย่างกินนะ
โอ้
300
อะไรเนี่ย
น่าจะเป็นหมึกยักษ์มั้งนี่หมึก กระดองนะหมึกกล้วยโอ้ โอ้น่ากินหมดเลยเวะจะเอาตัวไหนดีวะเนี่ย สนใจตัวไหนวะเยอะมากเลยโอ้เนี่ยน่าไป
เนี่ยนึ่งฟรี
นึ่งฟรีด้วยโอ้นี่นึ่งฟรีว่ะ
เออเนี่ย
โอ้น่าสนใจเว้ย
นี่โล
หมายตาไม่น่าหมายตาละร้านนี้หมายตาไว้
24 26
โอ้ โหปูเนื้อ โอ้นี่ปูเป็นๆนะมันดิ้นพันผ้าอย่างนี้ปูดิ้นอยู่เลยเนี่ยสดๆเนี่ย
โอ้ไข่ทุกตัวนี่เห็นไหม
โอ้โหนี่ปลาเก๋านะ ปลาเก๋าราดพริก มีหอย โอ้อันนี้อะไรโอ้นี่หอยนางรมนี่ว่ะ โอ้น่ากินนะ
ปลาเก๋า160พี่
สดๆนะโอ้นี่ต้องกินนะต้องกินกับผักกระถินนี่นะ โอ้นี่หอมทานเลยนะแก้มเบียร์ได้เลยนะ
อันนี้มันตอนที่ยังไม่แก่เท่าไหร่โลหนึ่งหรือว่า
อ๋อ
และเนี่ย
โอ้โห โอ้นี่ก็แห้งแล้วโอ้ก็น่ากินเนาะ สดๆเลยอ่ะ โอ้ปลามัน หอยจ้อโอ้โหปลาโอ้โห โอ้นี่หอยนะ โอ้หมึกนี่แปลกหน้าตานี่น่ากินนะเนี่ย โอ้นี่กั้งนะฮะ
ตั้ง
กั้ง80นะโอ้นี่กั้งเขากินมาหมาดๆนะ โอ้โหหมึก โอ้
ตัวใหญ่ก็ได้หน่อย
โอ้นี่มันของไม่เค็มก็
อุ้ย 80 บาทเองนะ
หมึกกระดองโอ้ นี่ เนื้อแก่แล้ว
ขีดกั้ง 80
เนี่ยตาลายหมดแล้วไม่รู้จะกินเจ้าไหนเนี่ยโอ้โหนี่ก็น่ากินนะแก่หัวกุ้งให้ดูเลยสดๆไข่ด้วย
ครับแก่ก็จ้า
โล200นะ
เบอร์3
โอ้ นี่260 200นะ โอ้นี่ปลาอินทรีนะ อร่อยอร่อย อันนี้ก็ โอ้โหของอร่อยโอ้โหนี่น้ำจิ้มนะน้ำจิ้ม โอ้ โห อันนี้ก็จะมี ขนมจากด้วยมีข้าวหลามด้วยนะ
จากไปไหน
จากไปไหน เยอะจริงๆโอ้ดูกั้งเลยจ้ะ กั้งตรงนี้ยังดิ้นเลยดิ้นอยู่ให้เลย
เฮ้ยสายลงน้ำแล้วพี่
โอ้โหสายลง
อันนี้ขายไงครับ
อ๋อกั้งสวยๆโอ้ดิ
เป็นก็มีครับผม ไม่ใช่กั้ง
อ๋อนี่อันนั้นตัวเป็นๆอยู่นู่น
มังกรพี่ ขึ้นไปถ่ายข้างบนได้เลยครับเขาให้ขึ้นไปถ่าย
อันนี้ตัวตายอันนี้ตัวเป็นนะ
ให้ช่วยรีวิวร้าน
โอ้โหนี่ตัวเป็นนะเนี่ยจับได้แล้วเนี่ย ถือได้นะโอ้น่ากินน่ากินมา นี่ถาดละ100เมื่อกี้ โอ้ โหนี่หมึกหนวดดีกว่า โอ้กินของตาหมึก หมึกกระดอง เนาะมีแถมด้วยโอ้นี่ปูด้วย
35
35โอ้เอามีปลาแซลมอนลงมาได้ไงวะเนี่ย
แซลมอน
โอ้นี่ดองด้วยเนาะอะไรเนี่ยแซลมอนดองกุ้งดองโอ้นะกับแก้มนะ work มากเลยนะ
ถ้าให้24
นะ อ๋อ
26เขาลด24
อ๋อโอ้นี่ ปลาที่ว่าเราจะเอาไอ้ทำไอ้ทอดน้ำปลาจะ work ไหม โอ้โอเคเอาไซส์นี้เลยนะ โอเคจัดไปย้ายเสีย ปลาหนึ่งตัวนะ
อันนี้220แล้วก็
200 เยอะ โอ้ เราได้นะปลาร้านนี้นะ โอเคนี่หอยนางรมนะกินแล้วคึกคักไหม
ไม่เอาดิ
เออถ้ากินแล้วคึกคักเลยน่าสนใจ โอ้ปลาเก๋าดีกว่าปลาเก๋า โอ้นี่มีไอ้อันนี้ด้วยอะไรสาหร่ายทะเลเนี่ย โอ้แมงกะพรุน ไข่แมงกะพรุนโอ้ อยู่กินไข่นะ นี่หัวมัน โอ้
วิมันเป็นเรียงวัด
นี่หอยเชลล์นี่นะ หอยเชลล์หอยเชลล์ มีสแกน นี่ปูลายเสือ ปูม้านะแต่ว่ามันลายเสือเลย เยอะแยะนะ เราเอาไซส์เอานี่เหรอ
เออ26ไหม
กุ้งขาว
ครับตัวนี้ก็ประมาณ28ตัว1โล
ได้
กุ้งขาวดีกว่านะดีกว่ากุลา
เออ
ตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
กุลา
ก็ประมาณ30 30หรือ 32
เอานี่ 2 โลนึ่ง
ครับ
โอเค
แล้วก็น้ำยำ
อ๋อ
มีน้ำยำแยก
ได้ต่างหาก
ตรงนี้เราได้อะไรไปบ้างเนี่ย
อันนี้ปูครับ
โอ้โหปูอะไรฮะ
อันนี้ปู ปูหรือแกะไม่รู้
อ๋อปูหรือแกะโอ้ปูนึ่งโอ้อันนี้
ปูหรือแกะตกลง อันนี้กุ้ง
โอ้โหกุ้งขาวนึ่งนะ
นึ่งแล้วเรียบร้อย กุ้งขาวนึ่ง
อันนี้ปลา กระพงทอดน้ำปลาโอ้โห
ปลากระพงทอดน้ำปลาพร้อมเครื่องยำแล้วก็นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
โอเคแล้วเย็นนี้เราจะไปกินกันที่ไหน
เกาะสุดทางรักเกาะสีชังติดตามเราไปเลยนะครับ
สีชังสุด ตรงนี้เราจอดรถตรงที่ไหนก็ไม่รู้นะสักแห่งหนึ่งแต่ว่าเราจะไปที่เกาะสีชังนะไปวิ่งนะ เดี๋ยวเราต้องนั่งเรือไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ครับตอนนี้เราจะขึ้นรถสองแถวไปนะไปท่าเรือนะครับผม ขึ้นมาครับพวกวันนี้เราจะไปปิกนิกกันใช่ไหม หลังจากนั้นแล้วก็จะไปวิ่งกันต่อไม่รู้จะรอดไหม โอเค เดี๋ยวติดตามชมนะครับ ที่เกาะ อันนี้คือรถรับส่งนักวิ่งนะเกาะสีชัง จากที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วนี่ก่อนนะ นี่ตั๋วเรือเพราะเดี๋ยวเราจะต้องนั่งเรือข้ามฟากนะเรือในเรือแบบนี้ เนี่ยต้องซื้อตั๋วก่อนนะ โอเค ออกบ่ายสองมีที่นั่งเนาะ โอเคป่ะเราได้ตั๋วละป่ะ โอเคเขาบอกให้ขึ้นเลย ต้องไปทางไหนอะ เต็มต้องไปข้างล่างมา ต้องลงข้างล่างเนาะ โอเคป่ะลงข้างล่าง ข้างบน เต็มแล้วเขาบอกจะไม่ขายแล้วนะ โอเคเอาลงข้างล่าง เพราะว่าชั้นบน นี่นะคนเต็มเลยนะ แต่เราต้องไปหาที่นั่งลงข้างล่างนะเพราะข้างบนเต็มหมดแล้ว โอเคนะ โอ้ข้างล่างยังว่างอยู่นะ ไม่เป็นไรฮะ โอ้คนเยอะจริง ตอนนี้เราได้ที่นั่งแล้วนะนั่งชั้นล่างนะมันมีชั้นบนแต่ชั้นบนเต็มนะตอนนี้เรามานั่งชั้นล่างแล้ว นี่ลุงอยู่นี่นะ เรือนี้ออกบ่าย 2 โมงเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะตอนนี้เรือกำลังจะออกจากท่าที่เกาะลอยนะ จะไปเกาะศรีราชานะ ไปนะตอนนี้ ออกจากท่าเรือนะ ไปครับ แล้ว คนเต็มเรือเลยนะ มีนักวิ่งและนักท่องเที่ยวนะตอนนี้ไป ดูกอล์ฟไปด้วยนะ
เราถ่ายทอดสด
เห็นตึกอยู่ไกลนู่นคือตึกที่พัก รถกอล์ฟก็เล่นกันมันนะ เดี๋ยวเราจะนั่ง
พี่น้องประชาชนชาวเกาะสีชังและนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ
ขึ้นจากเรือ
เพื่อเป็นการป้องกัน
โอ้โหมาถึงแล้วครับตอนนี้เราข้ามมาที่เกาะสีชังแล้วนะครับผม โอ้โห นี่นักท่องเที่ยวเยอะมากนะเต็มเลยนะ ตอนนี้เราก็จะไปที่รีสอร์ทนะ มีพี่เขามารับนะ โอเค เนี่ยเราจะไปโอ้โหเชิญครับพี่ โอเคเดี๋ยวเราจะไปรีสอร์ทนะ โอเค ไปรถพี่
นั่งหลังเลยไม่เป็นไรมา
ตอนนี้เรามาถึงรีสอร์ทแล้วนะ โอ้โหมีหมามาต้อนรับด้วยไอ้ดำดำ ต้อนรับนะ โอ้นี่รีสอร์ทโหสีสันนะ สีสันเลยนะรวยบาร์นะ ที่เราจะมาพักเนี่ยรวยบาร์
ริมเล
ริมเลไหนก็ไม่รู้ โอ้โหสีสันนะสีส้มมาก รวยบาร์ นี่พักอยู่ตรงนี้นะโอ้โหสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักก่อนนะ โอเค
ห้องนี่แหละเพราะว่าพี่จองช้ามันเลยเหลือแต่ห้องแต่ให้แต่ไม่เป็นไร
รวม
โอ้โหนี่สีหวานนี่มีสีสามสีสีส้ม สีบานเย็นสีเขียว นี่มาดูระเบียงนะ เอามาดูห้องน้ำก่อนนะห้องน้ำ โอ้โหห้องน้ำมีสีเหลืองเว้ย
ห้องน้ำเหรอครับ ห้องน้ำอยู่ไหนครับ
สุดยอดครับผมโอ้โหดู
ครับ ด้านไหน
นี่ระเบียงนะ โอ้นี่เห็นทะเลนะ เห็นทะเลหน่อยนึง เราจะมา ห้องพักอีกห้องหนึ่งนะ โอ้โหสลับซับซ้อนนะโอ้โหนี่ก็ผนังสี่เหลี่ยม
สวยไหมกิ
โอ้โหอันนี้วิวสวยนะครับ นอนเห็นทะเลนะ
กินอนไหน
มีสองชั้นนะ โอ
กินนอนไหนนอน้ล่างนอนบน
นี่เห็นทะเลนะนอนดูทะเลเลยครับ
แต่ที่ขนาดจะขึ้นบันไดได้
ดูสวยมาก
เพราะถ้านอนขึ้นบันไดได้ผมข้างล่าง
นี่ แล้วก็อันนี้มีชั้นที่สองนะโอ้โหวิว หลักล้านนะ นี่ไหม นอนดูเลยนะ
เตียงกันสองคนจ้ะ
นอนดูทะเลเลย นี่สุดยอดเลยนะ โอ้โหนี่รีสอร์ทโอ้โหเหลืองกระหลามนะรีสอร์ทเรา เห็นไหมดู ก้อนหินทั้งนั้นเลยแต่ว่าเล่นน้ำนิดหน่อยนะตรงเนี้ยจะเล่นไหมเนี่ย คงไม่มีใครเล่นนะ โอ้น้ำใสๆนะ แต่เล่นได้นะเล่นเนี่ย พอได้อยู่ครับ นี่รีสอร์ทรวยบาร์เราพักตรงนี้นะติดทะเลเลยนะ โอ้มีคนทำ snorkel เลยนะ ที่เขาหัวรถไฟเนี่ยใช่ไหม รวยบาร์โอ้ดู มีเป็นรถไฟเนี่ยจุด เนี่ยตอนนี้ก็เป็นทะเลนะโอ้นี่มีคนเล่น snorkel เลยนะเนี่ยจุดเล่นน้ำ เดี๋ยวมีเวลาเราจะมาเล่นนะ ดูว่าบรรยากาศของเราสุดยอดขนาดไหนนะ นี่มาดูนะ อันนี้คือท่าเรือ น้ำใสขนาดไหนนะมาดูนะนี่ใสปิ๊กเลยนะ โอ้โหมีคนตกปลานะ โอ้โหเนี่ย ใสมากนะ ขอบอก โอ้โหเขาก็อาบน้ำทะเลนะครับก่อนนอนนะ นี่พระจันทร์ก็ขึ้นเต็มดวงแล้ววันนี้โอ้สวยงามมากเลย คนก็ตกปลากันนะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะ สุดยอดเลยฮะ นี่เราก็นั่งกินกันตรงนี้นะดื่มด่ำตรงนี้แหละ อร่อยแน่นอน
ได้เลย
วันนี้อาหารมื้อเย็นของเรานะ ที่รีสอร์ทที่
อาหารทะเลล้วนๆเลย
อะไรนะรวยบาร์นะ ตอนนี้เรานั่งกินที่เกาะสีชังนะวันนี้เรากินกุ้งนะกุ้งสดๆนะ
นั่งแป๊บนึง ลุงนั่งแป๊บนึงผมจะถ่าย
อันนี้คือปลานะ สุดยอดอันนี้คือ
ลุงกับป้านั่งแป๊บนึง
ดูครับอันนี้ก็คือปูนะครับ
ลุงครับ
โอ้ได้กินกันอิ่มหนำสำราญแน่นอนวันนี้เต็มที่นะครับผม
ลุงครับ